โรงเรียนบ้านโคกก่อได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี ให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงานกำหนดไว้ ภายใต้การนำของ ดร.ทิตาพร ปนสุนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกก่อ พร้อมด้วยคณะทำงาน ร่วมมือกันดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมที่ดีในสถานศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการให้มีการจัดป้ายนิเทศ เพื่อเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร นอกจากนั้นยังมีการจัดส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โดยเฉพาะข้อที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและสุขภาพอนามัย เช่น การเคารพกฎหมาย การมีระเบียบวินัย ซึ่งได้ดำเนินการทั้งในกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมหน้าเสาธง การจัดป้ายนิเทศ และการจัดเสียงตามสายในโอกาสต่างๆ ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี โรงเรียนบ้านโคกก่อ มีนโยบายที่ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ได้แต่งตั้งคณะครูและบุคลากร เป็นคณะกรรมการดำเนินการ ดูแลรับผิดชอบในด้านนี้ เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีแผนการปฏิบัติการประจำปี ซึ่งระบุโครงการและกิจกรรมที่จะได้รับงบประมาณด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ คณะทำงานได้ร่วมกันวางแผนกำหนดกระบวนการรักษาความปลอดภัย มาตรการป้องกัน และแก้ไขอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคมครอบคลุมทุกด้าน ซึ่งได้รวบรวมและตีพิมพ์เป็นคู่มือว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษา อีกทั้งยังติดประกาศตามจุดต่างๆ ภายในโรงเรียน เพื่อให้บุคลากรทุกคนรับทราบ และปฏิบัติตามโดยทั่วกัน หลังจากได้ดำเนินการวางแผนอย่างรัดกุมแล้ว จึงได้ลงมือดำเนินการอย่างเป็นระบบตามเกณฑ์สถานศึกษาปลอดภัย ดังนี้ มีการจัดอบรมด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย สภาพแวดล้อมในการทำงาน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากร มีการจัดกิจกรรมเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ คณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง ดูแล สำรวจ ตรวจสอบ สอดส่องดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา แล้วรายงานผลต่อผู้บริหาร พร้อมทั้งนำผลไปปรับปรุงพัฒนา ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ หรือเซฟการ์ดในทุกจุดอันตรายอย่างต่อเนื่อง บำรุงรักษา ตรวจสอบสภาพให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีระบบป้องกันอันตรายจากระบบไฟฟ้ารั่ว และมีการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีการตรวจสอบ ซ่อมบำรุงให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการวางแผนและป้องกันการระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา และมีการจัดฝึกอบรมขั้นต้น ซ้อมดับเพลิง และซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี ซึ่งได้ขอความอนุเคราะห์วิทยากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีห้องพยาบาลและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครบครัน มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากร เช่น การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ เช็ดทำความสะอาด ประตู เก้าอี้ และการฉีดพ่นควันกำจัดยุงลาย จัดทำป้ายนิเทศ และแผ่นพับให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาด และความเจ็บป่วยตามฤดูกาล พร้อมทั้งประสานงานกับหน่วยงานภายนอก เพื่อขอความร่วมมือเกี่ยวกับการป้องกันโรค เช่น การตรวจสุขภาพให้แก่บุคลากรและนักเรียน มีการจัดอ่างล้างมือ และแยกสุขาชาย หญิง ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร มีน้ำดื่มสะอาด และที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะไว้บริการอย่างเพียงพอต่อบุคลากร ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ของกฎกระทรวง มีที่รับประทานอาหารที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ และเพียงพอต่อบุคลากร มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัย ครอบคลุมในสถานศึกษา ทั้งระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ และระดับความดังของเสียง เป็นต้น ได้กำหนดและดำเนินการด้านความปลอดภัย ในการใช้สารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย เช่น การปิดฉลากสารเคมีที่อันตราย และข้อความตระหนักในการใช้สารเคมี มีการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู บุคลากร นักเรียน แล้วนำไปสรุปผลเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ และสถิติการเจ็บป่วยของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และนำไปวางแผนป้องกันอุบัติเหตุอย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม และกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นประจำ มีหนังสือ ตำรา มาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานสำหรับให้บุคลากรได้ค้นคว้า หาความรู้อย่างเพียงพอและเป็นปัจจุบัน มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง อีกทั้งยังจัดกิจกรรมอบรมจราจรให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากร โดยวิทยากรจากสถานีตำรวจสภ.ดอนหวาน มีการจัดตั้งชุมนุมและกิจกรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยความตระหนักในด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โรงเรียนบ้านโคกก่อจึงมุ่งมั่นตั้งแต่กระบวนการวางแผน สู่การลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง เป็นระบบ ครอบคลุม และมีประสิทธิภาพ ด้วยความร่วมมือจากบุคลากรทุกส่วนทำให้มั่นใจได้ว่า นักเรียน บุคลากร ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มาใช้บริการภายในโรงเรียนบ้านโคกก่อ จะได้รับความปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดีอย่างแน่นอน การดำเนินงานทั้งหมดนี้ ภายใต้การนำของ ดร.ทิตาพร ปนสุนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกก่อ พร้อมด้วยคณะทำงาน เป็นไปเพื่อขับเคลื่อนระเบียบวาระแห่งชาติ แรงงานปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี ให้บรรลุผลสำเร็จต่อไป